ในที่สุดก็สะสมจนครบกับของเล่นชุด Little McDonald's ทั้ง 10 แบบนะครับ ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สะสมมา 5 อาทิตย์ต่อเนื่องนะครับ ไปร้านแม็กทุกวันศุกร์ตอนเช้า แล้วก็เก็บเทียร์2ตัวมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับของเล่นชุด Little McDonald's ซึ่งเป็นของเล่นที่แถมมากับชุด Happy Meal ทั้งหมด 10 แบบครับ ชุดนี้เนี่ยมันคือร้าน McDonald's จิ๋วนะครับ มีของจิ๋วๆ เล็กๆ มากมายที่ให้สะสม และมีความทรงจำเกี่ยวกับร้าน McDonald's เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้าง มาดูด้วยกันครับ กล่องของเล่นแต่ละชิ้นครับเขาจะมีรูปของเล่นอยู่บนกล่องนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยจะคล้ายๆกล่อง Happy Meal จริงๆเลยนะครับ แบบนี้น่ารักน่ารักนะครับ ข้างในเนี่ยครับก็จะมีแคตตาล็อกนะครับ เป็นของทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับ เหมือนกับที่เล่าไปเมื่อกี้เลยนะ มี 10 อัน มาประเดิมด้วยคู่แรกที่คิดว่ายังไงก็ต้องเก็บเลยครับ คู่แรกเนี่ยเป็นของที่เราเห็นคุ้นหน้าคุ้นตาในร้าน McDonald's เป็นอย่างดีครับ ตัวแรกเนี่ยคือชุด McNugget ครับผม ซึ่งมาเป็นแบบนี้มาเป็นถาด McNugget เลยนะครับ พร้อมกล่องของเขา แล้วก็มี McNugget 4 ชิ้นครับ พอมาวางรวมกันแล้วเนี่ยก็เหมือนเอามาเสิร์ฟบนโต๊ะเลยครับ ตัวที่ 2 ชื่อว่า The Booth ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้ในร้าน Mac นะครับผม แม้ว่าปัจจุบันเนี่ยร้าน Mac ก็จะเปลี่ยนสไตล์ของโต๊ะเก้าอี้ไปแล้ว แต่ว่าเขายังคงความคลาสสิกครับ เป็นโต๊ะรุ่นเก่านะครับ โต๊ะมีลายไม้ด้วยนะ ตัวเก้าอี้นะครับยังเป็นเก้าอี้พนักพิงแบบนั่งเป็นครอบครัวได้นะครับ เป็นบูธที่เข้าไปนั่งได้ 4 คนประมาณนี้ 2 ชิ้นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีในร้าน McDonald's เลยก็ว่าได้ครับ มาต่อกันที่เบอร์ 3 และเบอร์ 4 ครับ ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมอยากเก็บสะสมชุดนี้มากๆเลยครับ ตั้งแต่เบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Drive Thru ครับผม ตัวนี้จะเป็นบูธ Drive Thru ที่เราเข้าไปสั่งแม็กแบบไม่ต้องเข้าร้านนะครับ สามารถที่จะสั่งผ่านเคาน์เตอร์ แล้วก็มีเมนูให้เลือกได้เลย จริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับสำหรับติดตกแต่งนะครับ ซึ่งผมติดแปะไปเรียบร้อยแล้ว ก็เรียกว่าน่ารักนะครับ เหมือนกับบูธสั่งอาหารจริงๆเลย ส่วนตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่ทำให้อยากเก็บมากๆเลยครับ นั่นคือร้าน McDonald's จิ๋วครับผม ขนาดเนี่ยน่ารักมากๆครับ มีความเป็นร้าน McDonald's ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าร้าน McDonald's เนี่ยมักจะเปิด นอกเมืองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือเขาเปิดดูด้านในได้ด้วยนะครับ เห็นรายละเอียดร้านต่างๆเนี่ยทั้งโต๊ะเก้าอี้เคาน์เตอร์ต่างๆเนี่ยครบหมดเลยนะครับ แล้วก็มีฝาน่ารักน่ารักนะครับ ปิดลงไปราคาร้านแม็ก พอเรามองผ่านช่องหน้าต่างเข้าไปเนี่ยครับ ก็จะเห็นรายละเอียดที่อยู่ข้างในด้วยนะ อันนี้ดีมากๆเลย แล้วก็มาถึงตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ครับ 2 ตัวนี้เนี่ยเน้นความน่ารักเป็นหลักเลยครับ ถุง McDonald's นะครับก็คือถุงกระดาษนะครับ ถุงกระดาษร้านแม็กที่เราเคยเห็นเคยสั่งอาหารนะครับ แต่ไม่ใช่ถุงธรรมดานะ เพราะข้างในเนี่ยเขามีสติกเกอร์ด้วยนะครับ เปิดมาด้านในเป็นแบบนี้ มีสติกเกอร์ให้แบบ เอาไปติดแปะเล่นได้นะครับ ยาวประมาณนี้เลย แล้วก็สามารถเก็บเข้าไปได้นะครับ จริงๆเอาไปใส่ซ่อนแหวนได้ไหม น่าจะได้อยู่นะแหวนแต่งงานอะไรประมาณนี้ก็ปิดฝาออกไปนะครับ แล้วก็มาเบอร์ 6 ครับ เป็นตู้กดน้ำครับ ตู้กดน้ำอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาสามารถกดน้ำมาจริงๆได้ด้วย เขากดได้จริงๆด้วยครับพอกดปุ๊บจะมีน้ำไหลออกมาข้างๆแบบนี้ครับ กดด้านบนนะครับ เป็นปุ่มกดลงไป น่ารักไปอีกแบบเหมือนกันนะเนี่ย พูดไปเล่นไป ส่วนสัปดาห์ที่ 4 ครับ เป็นของที่พาเราย้อนไปในวัยเด็กครับผม กล่อง Happy Meal ครับ ตัวนี้เป็นสีทองครับ ก็คือแบบดูล้ำค่าขึ้นมาเลยนะ และที่สำคัญคือไม่ธรรมดานะ พอแกะออกมา นี่เป็นกล่องสติกเกอร์ด้านในครับ ดึงออกมา นี่เป็นสติกเกอร์สีทองนะครับ เป็นไอเทมต่างๆของ McDonald's กล่องเก็บนะครับ จะใหญ่กว่าตัวถุงแม็กอันนี้นะครับ ถุงแม็กจะคล้ายๆกันแต่ว่ากล่องอันนี้จะใหญ่กว่า มีความเป็นกล่องมากกว่า และเบอร์ 8 ครับ ตัวนี้ชื่อว่า Play Place เมื่อก่อนร้านแม็กเนี่ยเขาจะมีสวนสนุกเล็กๆนะครับ อยู่ในร้านด้วยนะครับ อันเนี้ยเขาย่อส่วนมาเป็นเหมือนเป็นท่อสำหรับเด็กสไลเดอร์เข้าไป มีของเล่นต่างๆ ตาม panel นะครับ เราสามารถไปเล่นเกมต่างๆได้นะ เป็นจำลองนะครับ เล่นจริงไม่ได้ แต่ว่าก็เอาไว้ดูรำลึกความหลังละกันนะครับผมประมาณนี้เลย และ 2 ตัวสุดท้ายครับที่ทำให้ชุดนี้เนี่ยสมบูรณ์นะครับ เบอร์ 9 และเบอร์ 10 ครับ เบอร์ 9 จะเป็นถุง Happy Meal ครับ บางคนก็บอกว่า เอ้ย มันคล้ายๆกันหรือเปล่า เพราะสีทองเนี่ยเป็นสติกเกอร์ข้างใน สีแดงจะเป็นอะไรนะครับ สีแดงตัวนี้ต่างออกไปครับ เพราะว่าเขาจะมีของเล่นแบบนี้ครับ กดออกมาปุ๊บ มีหุ่นยนต์น่ารักน่ารักอยู่ด้านในนะครับ กลไกเขาคือสวิตช์ด้านหลัง พอเรากดสวิตช์ปุ๊บ หุ่นยนต์ก็จะเด้งออกมานะครับ เปิดมาเฉยๆก็จะเป็นแบบนี้ กดเด้งได้นะครับ เอาไว้กดเล่นแก้เหงามือได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน รายละเอียดหุ่นยนต์ก็ทำออกมาน่ารักดี แล้วก็เบอร์ 10 ครับผม ตัวนี้เป็นเตาย่างครับ Burger Grill นะครับผมเป็นเตาย่างแบบพับได้ พับได้ยังไง ก็คือเขาเปิดมาเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะเหมือนเตาย่างเบอร์เกอร์ แล้วก็ข้างในนะครับมีเนื้อเบอร์เกอร์อยู่ เราจะกลับเนื้อนะครับ ใส่หัวหอมลงไปก็จะเป็นแบบนี้ครับ น่ารักดีนะครับ แต่ว่าลูกเล่นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ใช้นิ้วกับเนื้อเปิดปิดแล้วจะกลับเนื้อได้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใช้นิ้วพลิกเอา ภาพรวมก็คือมันทำให้ชุดนี้เนี่ยสมบูรณ์ทั้งเซ็ตครับ สุดท้ายถ้าใครที่สะสมครบเหมือนผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณมีความพยายามที่เยอะไม่แพ้กันเลยครับ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยขายมาอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ถัดมาเนี่ยไปหาก็หมดแล้วนะครับ แต่ละตัวเหมือนจะไม่ฮิตนะ แต่ขายหมดเกลี้ยงนะครับ อาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยก็ว่าได้ ส่วนถ้าใครยังขาดอยู่เนี่ย ตอนนี้ไปซื้อก็ไม่มีแล้วนะครับ เพราะเขาเป็นชุดใหม่ ชุดเต่านินจากับ Hello Kitty แล้ว ตามเก็บชุดใหม่ให้ครบต่อครับ ส่วนใครที่เก็บชุดเก่าไปแล้วนะครับ ก็เก็บเข้าคลังหรือว่าจะเอาไว้ตั้งบนโต๊ะสวยๆก็ได้นะ ผมเชื่อว่าแต่ละตัวเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็น่าสะสมมากจริงๆ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย